แม่คะ มาเยี่ยมค่ะ แม่ ทำไมแม่เป็นแบบนี้อะคะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น แม่ ทำไมหน้าแม่เป็นแบบนี้ ทำไมมันช้ำไปหมดแบบนี้อะคะ ใครทำอะไรแม่ เขาทำร้ายแม่ใช่ไหมคะ แม่บอกมายมา
ก็แม่แกเนี่ยเขาตกบันไดสิ
ใช่ แก่แล้วยังทำตัวโง่ๆเงินๆซุ่มซ่ามไม่เข้าท่า โง่ดักดาน
ใช่ลูก มาย แม่เดินตกบันไดอะลูก แม่เผลอไปหน่อย
เป็นไปไม่ได้อะแม่ มายไม่เชื่อ ตกบันไดที่ไหน เขาหน้าช้ำเป็นรอยแบบนี้ นี่มันรอยโดนตบชัดๆอะ แม่ แม่บอกความจริงกับมายมา แม่ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น แม่บอกมายมาตรงๆได้เลย เดี๋ยวมายจะไปจัดการเขาให้แม่เอง
มาย แม่ไม่ได้เป็นอะไรเลยลูก เดี๋ยวแม่ทายาแป๊บหนึ่งอะมันก็หายแล้ว มันไม่ได้เป็นอะไรมากเลย
โอ๊ย จะกระวนกระวายไปทำไมกันนักหนาเนี่ยฮะ คนแก่คนเดียวอีกไม่นานเดี๋ยวก็ตายแล้ว
นี่ พูดจาแบบนี้ก็ได้เหรอ พูดกับผู้ใหญ่แบบนี้เนี่ยนะ มารยาทอะมีไหม และที่สำคัญนะ ฉันไม่ได้คุยด้วย อย่าสะเอะพูดหุบปากไป
พี่ทีมดูน้องพี่สิมันดุตองเนี่ย
มาย ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่ชินแล้ว เดี๋ยวแม่ทายาแม่ก็หายลูก แม่ไม่ได้เป็นอะไรมากเลย
แม่ แม่จะไปชินได้ยังไงคะ แม่ดูสภาพตัวเองตอนนี้ก่อน แม่โดนเขาตีหนักจนหน้าเละแบบนี้อะแล้วผู้ชายที่เขาทำร้ายร่างกายแม่แบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่คนดีหรอกนะ มันหน้าตัวเมียชัดๆอะแม่ แม่คะ แม่ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะคะ แม่ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมายจะจัดการเรื่องนี้เอง มายจะไปคุยกับเขา
มาย ไม่ต้องหรอกลูก แม่ชินแล้ว
แม่ แม่จะชินได้ยังไงอะแม่จะยอมให้เขาทำร้ายร่างกายแม่แบบนี้ต่อไปเหรอ มันจะดีจริงๆเหรอแม่ มายทนเห็นแม่สภาพแบบนี้ไม่ไหวแล้วนะ นี่จะทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ พอไม่ให้พูดก็มาก่อกวนแบบนี้เหรอ แม่ พอกันทีเหอะ ตั้งแต่แม่มาอยู่บ้านหลังนี้เนี่ย แม่ทำให้เขาทุกอย่างทั้งบ้าน คอยดูแลพวกมันทุกคน ซักผ้า ทำงานบ้าน แม่เหนื่อยอยู่คนเดียว แต่เขากลับไม่ดูแลแม่เลยสักนิดเดียวอะแล้วมันยังมาทำร้ายร่างกายแม่แบบนี้อีกอะแม่จะทนไปทำไม ตัวคุณเองก็เหมือนกัน พ่อของคุณเนี่ยตีแม่ฉันแบบนี้เนี่ย ไม่คิดจะห้ามไม่คิดจะปกป้องกันหน่อยเหรอ ปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
นี่ ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ ที่แม่แกโดนตบเนี่ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรก ครั้งก่อนๆเนี่ยโดนหนักกว่านี้ด้วยซ้ำไป แต่แกเนี่ยไม่เคยเห็นและอีกอย่างเนี่ยไอ้เรื่องเนี้ย มันเป็นเรื่องของพ่อฉันกับแม่แก มันไม่ได้เกี่ยวกับแกเลยนะ
นี่พูดแบบนี้ออกมาได้ยังไงอะ มองความรุนแรงในครอบครัวเป็นเรื่องปกติอย่างนั้นเหรอ ทุเรศกันทั้งครอบครัวจริงๆ แม่ของฉันเนี่ยเขาเป็นคนจิตใจดี เขาดูแลทุกคนทำทุกอย่างด้วยความดี แต่พ่อของคุณเนี่ยมาตบตีแม่ฉันแบบนี้เนี่ยนะแล้วพวกคุณก็ยังจะเฉยเมยแบบนี้เหรอ ยังมีความเป็นคนกันอยู่บ้างไหมจิตใจทำด้วยอะไรกัน ดูสิ ดูหน้าแม่ฉันสิ ตามตัวแม่ฉันมีแต่รอยช้ำหน้าก็มีแต่รอยช้ำพ่อคุณทำแม่ฉันขนาดนี้อะ ถ้าเป็นแม่ของคุณคุณยังปล่อยไปได้เหรอฮะ
มาย พอแล้วลูกพอได้แล้ว
นี่ อย่ามาพูดถึงแม่ฉันแบบนี้นะ อีกอย่างเนี่ยแม่ของแกเนี่ย มันก็ไปยุ่งวุ่นวายกับพ่อฉันเอง มันก็ไม่แปลกอะที่จะโดนทำร้ายร่างกายมาแบบนี้ฉันเตือนกี่รอบแล้วว่าอย่าไปยุ่งอะฮะ
ใช่ แม่ของแกเนี่ยก็เป็นได้แค่เครื่องรองมือรองเท้าพ่อเขานั่นแหละพ่อแค่สั่งสอนไปนิดหน่อยมันจะเป็นไรไป
ยิ่งพูดเนี่ยก็ยิ่งทุเรศ ยิ่งพูดออกมาก็เห็นแต่ความเลวของครอบครัวคุณ ถ้าไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วเนี่ยก็หุบปากไปก็ได้นะไม่มีใครว่าหรอก
มายลูก มายหยุดพูดได้แล้ว และมายก็รีบกลับบ้านไปเถอะ นี่มันถึงเวลาที่เขาจะกลับมาแล้วนะลูก
แม่ แม่ไม่ต้องกลัวเขาเลย เดี๋ยวมายจะอยู่ที่นี่อยู่เป็นเพื่อนแม่เองไม่ให้เขามาทำร้ายแม่อีกแล้ว ตัวคุณ พวกคุณทั้งสองคนปล่อยให้พ่อของคุณทำร้ายตบตีแม่ฉันขนาดนี้แล้วอะยังจะเมินเฉยดูคนถูกรังแกได้แบบนี้เนี่ย คนสติดีๆที่ไหนเขาทำกันเหรอฮะ
นี่ก็แม่ของแกเนี่ยมันชอบจุนจ้านไม่เข้าเรื่อง ถ้าพ่อฉันไม่ตีแม่แกเนี่ยแล้วจะให้ไปตีใครอะให้ตีแกแทนไหม อีกอย่างนะแม่ของแกเนี่ยก็แก่มากแล้วไอ้เบี้ยคนชราเนี่ยก็ไม่มีด้วยซ้ำอะ มาอยู่บ้านฉันเนี่ย ก็กินฟรีอยู่ฟรี จะโดนตีเนี่ยมันก็สมควรแล้วล่ะ อีกอย่างนะถ้าอยากอยู่บ้านนี้ต่อไปเนี่ยก็ต้องอดทนต่อไปนะครับ
พูดออกมาได้หน้าตาเฉยแบบเนี้ย คุณยังยืนยันที่จะไม่สนใจเรื่องนี้ใช่ไหม ได้ งั้นเรื่องนี้เนี่ยฉันจะจัดการเอง
นี่ เรื่องเนี้ย มันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยนะแต่มันจะเป็นเรื่องใหญ่ถ้าคนอย่างแกเนี่ยเขาไปยุ่งกับพ่อฉันอีกคนนึงอะ แกกำลังทำให้ครอบครัวฉันเนี่ย ไม่พอใจอย่างมากเลยนะรู้ตัวป่ะ
ก็อย่างว่าแหละ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับครอบครัวที่ต่ำช้าอย่างคุณไง ถ้าฉันไม่มาหาแม่วันนี้เนี่ยก็คงจะไม่ได้เห็นความทุเรศของครอบครัวคุณสินะ
โอเคโอเค ฉันไม่อยากเสวนาเรื่องไร้สาระกับแกแล้ว งั้นฉันจะบอกแกตอนนี้เลย ว่าบ้านฉันเนี่ยไม่ต้อนรับแก รีบไสหัวออกไปได้ละ
น่ารำคาญจริง
พูดอย่างนี้ งั้นก็หุบปากไปเลย ไม่ต้องอะไรกันทั้งนั้นเลย แต่ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ ว่าสิ่งที่ครอบครัวคุณทำเนี่ยสังคมเขาจะยอมรับกันไหม
นี่ ถ้าแกยังไม่หยุดพูด แล้วก็ไม่รีบไสหัวออกไปเนี่ย อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ เป็นแค่ผู้หญิงเนี่ย มาทำห้าวแบบเนี้ยไม่กลัวไง
เก่งจังเลยนะ กับคนที่ไม่มีทางสู้เนี่ย ผู้ชายที่เขาทำร้ายร่างกายผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร พ่อแม่เนี่ยเคยสั่งสอนไหม แม่คะ พอเถอะค่ะกับครอบครัวนี้ แม่หย่ากับเขาสักทีเถอะ แม่กลับไปอยู่กับมายเดี๋ยวมายจะดูแลแม่เอง ไม่ต้องกลัวพวกเขา ไม่ต้องอะไรอาวรณ์อะไรทั้งนั้น ถ้าเขาไม่ยอมหย่าดีๆเนี่ยเราก็ฟ้องหย่าไปเลย ให้เขาต้องอับอายกันไปเลย
แกนี่มันน่ารำคาญนะ มีเรื่องอะไรไปคุยกับพ่อฉันไหม ฉันขี้เกียจคุยกับแกละ อีกอย่างถ้าแม่แกหย่ากับพ่อฉันเนี่ย ใครจะซักผ้า และใครจะดูแลลูกให้ฉัน นี่ แกเลิกทำให้เรื่องเล็กเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องใหญ่สักทีได้ปะ อีกอย่างพ่อฉันเนี่ย มีคนรู้จักตั้งเยอะแยะ ถ้าหย่ากันไปเนี่ย พ่อฉันเสียหน้าแย่เลย
เอะอะอะไรก็หน้าตาของครอบครัว เอะอะอะไรก็เสียหน้า อายนะใช่ไหม ดี งั้นฉันจะเอาเรื่องที่พ่อของแกทำกับแม่ฉัน ไปประจานให้คนทั้งโลกเขารู้เลย ให้โลกใบเนี้ยได้เห็นความทุเรศของครอบครัวแก และดูสิว่าหน้าตาของครอบครัวแกเนี่ยมันยังจะเหลืออยู่อีกหรือเปล่า ไปค่ะแม่ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวมายจะทำเรื่องฟ้องหย่าให้แม่เอง
ไร้สาระ กินต่อ
แชร์แชร์ ให้รู้ไปเลยว่าเลี้ยงคนแบบนี้ไว้ทำอะไรได้
ความเร็วมันสืบทอดทางพันธุกรรมด้วยสินะ
ตบผู้หญิงแล้วยังมามั่นหน้าอีก
เลวทั้งครอบครัว
ครอบครัวหน้าด้านมาก
ใครเจอก็อย่าไปเข้าใกล้ล่ะ จะพากันซวยเพราะความเร็วหมด
ใครรู้จักคนในคลิป ไปบอกนายจ้างให้โดนไล่ออกให้หมดเลย
คอมเมนต์มาไม่หยุดเลยอะตอง ทำไงดีอะอย่างเงี้ยหัวหน้าจะไล่พี่ออกไหมอะทำไงดีอะตอง
โอ้ย พี่มาถามต่อต่อจะรู้ไหมเนี่ยฮะ ที่เราไม่ได้ออกไปไหนจากบ้านกันเลยเนี่ย ที่ต้องมาโดนด่าโดนประณามกันแบบเนี้ยเขาบอกพี่กับพ่อพี่นั่นแหละ
ตองจะมาโทษแบบนี้ไม่ได้นะ ตองไม่เคยห้ามเลยอะ สวัสดีครับ อะไรนะครับ หัวหน้าเห็นคลิปแล้ว แล้วก็ไม่พอใจเหรอครับ จะไล่ผมออกเดี๋ยวก่อนนะครับฟังผมก่อนนะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ครับ
เฮ้ย หมดกลางชีวิตฉันเนี่ย จะเอาหน้าไปสู้ใครเขาได้ เฮ้ยจะทำยังไงเนี่ย
ไม่รู้
คนที่เคยหัวเราะบนความเจ็บปวดของคนอื่น สุดท้ายต้องร้องไห้เพราะเสียงหัวเราะของสังคม
นี่นางไม้
แม่ นี่แม่ตบหน้ามายทำไมอะคะมายทำอะไรผิด
หน่อยนางไม้แกยังมีหน้ามาถามฉันอีกเหรอแกหายไปไหนมาตั้ง3 วันแกไม่ต้องทำงานบ้านไม่ต้องซักผ้าไม่ต้องดูแลฉันหรือไง
อ๋อ คุณ ฉันไม่ได้บอกคุณเหรอ ว่าฉันเนี่ยไปดูแลพ่อที่โรงพยาบาลพ่อของฉันป่วยเข้าโรงพยาบาล นี่ คุณไม่ได้บอกแม่คุณเลยหรือไงคะ
นี่ มันเป็นเรื่องระหว่างคุณกับแม่นะเป็นปัญหาของสองคนนะก็เคลียร์กันเองผมไม่เกี่ยว
นี่คุณ เฮ้ย
นี่นางไม้ฉันยังคุยกับแกไม่จบเลยนะแกจะไปไหน
แม่คะ แล้วแม่จะเอาอะไรอีกแม่ต้องการอะไรอีกคะมายก็บอกแม่ไปแล้วไง ว่าพ่อของมายป่วยเข้าโรงพยาบาลมายไปดูแลท่านแม่ต้องการอะไรคะ
นางไม้พ่อของแกป่วยหรือว่าจะเข้าโรงพยาบาลเนี่ยมันเกี่ยวอะไรที่แกจะไม่ทำงานบ้านให้ฉันแกไม่ต้องไปโรงพยาบาลก็ได้แกก็มีน้องชายไม่ใช่เหรอแกก็ให้น้องชายแกดูแลไปสิฮะแล้วมันเกี่ยวอะไร แต่งงานกับลูกชายฉันแกเป็นลูกสะใภ้ฉันแกก็ต้องฟังฉันสิ
แม่ มายมีพ่อแค่คนเดียวนะคะแม่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ ถ้าเกิดเป็นพ่อของแม่ล่ะถ้าพ่อของแม่เขาป่วยบ้างอะแม่จะไม่ไปดูแลเขาเลยหรือไงคะ
ไม่ นี่คุณพูดแบบนี้กับแม่ผมได้ไง คุณเป็นแค่สะใภ้นะ ควรคุณเคารพแม่ผมบ้าง เพราะแม่ผมอายุแก่กว่านะไมค์ หรือว่าคุณเนี่ย ทิ้งมารยาทไว้ในท้องแม่คุณแล้วฮะ
นี่คุณอย่ามาลามปามใส่แม่ฉันแบบนี้นะ แล้วฉันไม่ให้ความเคารพแม่คุณตรงไหนคะ ถ้าฉันไม่เคารพแม่คุณแม่คุณตบหน้าฉันเมื่อกี้ฉันตบกลับไปแล้ว
ไม่ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
หน่อยนางไม้
ทำไมคะแม่ หรือว่าแม่จะเอาคะรอบนี้เนี่ย ไม่ตบกลับจริงนะ
ทีมแกดูเมียแกนะ มันกล้าด่าแม่แกต้องจัดการมันให้แม่นะ
ไม่นี่คุณบ้าไปแล้วเหรอ
ใช่ ฉันบ้าไปแล้ว ทำไม ทุกครั้งที่ฉันทะเลาะกับแม่คุณเนี่ยคุณก็มักจะไม่พอใจแค่ฉันตอบโต้แม่คุณแค่ไม่กี่คำคุณก็เป็นแบบนี้ตลอดฉันเองก็เป็นคนมีความอดทนเหมือนกันนะ
นี่ ผมบอกคุณไปแล้วนะผมมีแม่คนเดียว แม่เขาเลี้ยงผมมาอย่างยากลำบาก ถ้าผมไม่มีแม่เนี่ยผมไม่สุขสบายเหมือนวันนี้นะ ผมต้องตอบแทนบุญคุณแม่เขาบ้าง แล้วคุณเนี่ยควรจะเคารพแม่ผมแล้วก็ยอมแม่ผม แม่ผมสั่งอะไรเนี่ยคุณก็ต้องทำ
พอเถอะ คุณพูดเรื่องนี้ฉันขี้เกียจจะฟังละฉันแต่งงานกับคุณมา5 ปีฉันคอยดูแลปฏิบัติแม่คุณตลอดเคารพแม่คุณทุกครั้งไม่เคยขัดใจคำสั่งแม่คุณทำตามที่แม่คุณบอกทุกอย่างแต่ทุกครั้งที่ฉันทะเลาะกับแม่คุณเนี่ยคุณก็ไม่เคยคิดจะปกป้องฉันเลยแล้วดูอย่างครั้งนี้สิฉันก็บอกคุณไปแล้วว่าพ่อของฉันป่วยฉันขอไปดูแลพ่อฉันที่โรงพยาบาลไปดูแลพ่อของตัวเองเนี่ย คุณรู้เรื่องอยู่แล้วอะแทนที่คุณจะช่วยฉันอธิบายแต่คุณกลับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ฉันกลับบ้านมาโดนแม่คุณตบหน้าเนี่ยคุณยังไม่สนใจฉันเลยอะ พอกันที ฉันไม่เอาละฉันเหนื่อยฉันอยากไปพักผ่อนไม่อยากมีปัญหาด้วยแล้ว
นี่นางมายแกจะไปไหนแกหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแกยังไม่ได้ไปซักผ้าไปทำงานบ้านให้ฉันเลยผ้าเนี่ยกองเป็นภูเขาเลยทีมแกต้องหย่ากับนางมายนะไม่นั้นน่ะแม่ไม่ยอมแน่ๆ
เออเอาสิ อยากจะหย่าใช่ไหมหย่าเลยฉันเองก็เตรียมเอกสารไว้หมดแล้วเหมือนกันรอวันนี้มานานแล้ว
มานั่งครับแม่
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันเนี่ยอยากหย่ากับคุณมาตั้งนานละ แต่ที่ฉันไม่พูดเรื่องนี้เนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าลูกฉันเห็นแก่ลูกแต่แม่ของคุณเนี่ยเขาเป็นคนพูดออกมาเองว่าให้เราสองคนหย่ากัน ก็ดีเหมือนกัน งั้นก็หย่าเลย เอกสารหย่า
ไม่ นี่มันหมายความว่าไงอะ เราสองคนรักกันดีไม่ใช่เหรอ ผมให้ชีวิตคุณเนี่ยไปต้องทำงานด้วยซ้ำให้อยู่สุขสบายอะ แล้วยิ่งมาหย่ากันได้ไงอะไม้
สุขสบายเหรอ นี่คุณ ฉันแต่งงานกับคุณมา5 ปี ฉันคอยทำงานบ้านทุกอย่างให้คุณ ดูแลแม่คุณอย่างดี ไม่เคยมีวันหยุดเลยสักวัน แค่นั้นไม่พอ ยังต้องมานั่งทนฟังคำด่าของแม่คุณ พฤติกรรมต่ำๆจากแม่คุณอีก นี่คือชีวิตที่เรียกว่าสุขสบายงั้นเหรอฮะ
แต่ผมบอกคุณแล้วนะว่า
ว่าแม่คุณเขาเป็นคนเลี้ยงคุณมา อย่างยากลำบาก ต้องตอบแทน เอาจริงนะไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยสักนิดเดียว ถ้าคุณอยากจะตอบแทนแม่คุณอะก็ตอบแทนกันเองสิไม่เกี่ยวอะไรกับฉันตรงไหน
นี่ นางมายแกอยากตายใช่ไหมแกเนี่ยนะปากดีจริงๆเลย
นี่ไง เนี่ยแม่คุณเป็นแบบนี้ไง แต่คุณน่ะกลับบอกว่าให้ฉันน่ะคอยยับยั้งความโกรธของตัวเอง แล้วก็ให้ฉันเนี่ย ยอมแม่คุณ ทั้งนั้นที่แม่คุณเป็นแบบนี้แล้วฉันจะยอมได้ยังไง แต่ฉันเองก็ยอมมามากพอแล้วนะ ทุกครั้งที่ฉันกับแม่คุณมีปัญหากัน คุณก็ไม่เคยปกป้องฉันเลย คุณเอาแต่เข้าข้างแม่ของคุณ คุณเอาแต่โทษฉันอยู่ฝ่ายเดียว ทั้งที่ฉันเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำด้วยซ้ำ ตัวคุณเองจะ30แล้วนะทีม มีลูกอีกตั้งคนหนึ่ง แต่คุณยังไม่เลิกตามใจแม่หรือคอยฟังแม่เลยอ่ะ คุณกลับทำตัวเป็นเด็กที่คอยตามหลังแม่ต้อยๆ เหมือนเด็กที่ยังไม่หย่านมแม่สักที คุณนี่ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายเลยสักนิดเดียว ทุกวันนี้ฉันยังคิดแล้วคิดอีกเลยว่าแต่งงานกับคนอย่างคุณไปได้ยังไง
นี่ นางมาย แกด่าลูกฉันอยู่นะ
ใช่ ไม่ใช่แค่ลูกชายแม่นะ แต่ฉันก็กำลังด่าแม่ด้วยเหมือนกัน โอ้ไม่สิ ฉันไม่สมควรเรียกคุณว่าแม่แล้วนี่ ในเมื่อฉันกับลูกชายคุณจะหย่ากันอยู่แล้วเนี่ย คุณก็ไม่ใช่แม่ฉันอีกต่อไป ก่อนหน้านี้เนี่ย ฉันเคารพคุณในฐานะของแม่มาเสมอ ดูแลคุณอย่างดี แต่คุณไม่เคยเห็นฉันอยู่ในสายตาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันจะพูดตั้งแต่วันนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้มันจบลงแต่วันนี้เป็นต้นไป
ดีแกอยากแกก็อยากไปเลยสิฉันเนี่ยนะเบื่อขี้หน้าแกเต็มทนแล้วแกอยากไปไหนแกก็ไปเลย
ไปแน่ ไม่ต้องมาไล่หรอกครับป้า และสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกเนี่ยต้องเป็นของฉันคนเดียว
ไม่นะแกไม่มีสิทธิ์เอาหลานของฉันไป
แม่ครับ แม่ นี่คุณ ถ้าแม่ผมเป็นอะไรไปเนี่ย คุณโดนแน่
คุณก็เป็นแบบนี้ตลอด ทุกครั้งที่ฉันทะเลาะกับแม่คุณ คุณก็จะปกป้องแม่คุณ ไม่เคยปกป้องฉัน คุณจะเมินเฉยต่อความรู้สึกฉัน ต่อความเสียใจของฉัน ฉันบอกเลยนะ ฉันไม่ทนแล้ว ยังไงฉันก็จะหย่ากับคุณ และถ้าเกิดคุณไม่ยอมหย่าดีๆฉันฟ้องหย่าคุณแน่
ไม่ ผมขอโทษนะ แต่คุณอย่าหย่ากับผมเลยนะ
ทีม แกไม่ต้องง้อมันแล้วลูกดีหย่าก็หย่าไปเลยสมบัติจะได้แบ่งคนละครึ่งแกก็เอารถไปส่วนลูกชายฉันน่ะได้บ้านหลังนี้
แม่ แล้วลูกผมล่ะครับ
บ้ากันไปใหญ่ละป้านี่ป้าละเมอฝันอะไรอยู่ฮะ บ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็นของฉัน พ่อฉันซื้อให้ตอนที่ฉันแต่งงานซื้อให้เป็นของขวัญมันเป็นทรัพย์สินของฉันคนเดียวส่วนรถเนี่ยก็เป็นของฉันเหมือนกันฉันซื้อก่อนแต่งงานกับลูกชายป้าอีก ป้ากับลูกชายอ่ะคือคนที่เดินเข้ามาในบ้านนี้ตัวเปล่าก็ต้องออกไปตัวเปล่าสิ
นี่ไอ้ทีม ไหนแกบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของแกไง
ไม่ต้องเถียงกันละ เอาเป็นว่าไปเจอกันที่ศาลเลยแล้วกัน
ไม่คุณจะไปนะผมขอโทษผมไม่ยอมหย่าคุณนะ
ฉันจะหย่า ยังไงฉันก็จะหย่า ฉันไม่ทนกับครอบครัวของคุณละ ฉันทนกับผู้ชายอย่างคุณไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ฟังฉันให้ดีนะ เอาเวลาที่มาล้างฉันเนี่ย เดินออกไปจากบ้านนี้ให้เร็วที่สุดเถอะ ฉันเก็บข้าวเก็บของของคุณให้หมดละกระเป๋าสองใบนั้นเนี่ยเป็นเสื้อผ้าของคุณกับแม่ของคุณ มากันก็มีแต่เสื้อผ้า ออกไปก็มีแต่เสื้อผ้านี่แหละ รีบออกไปเดี๋ยวนี้เลย ก่อนที่ฉันจะให้คนมาลากออกไป ออกไปสิ
ไปเลยแม่
ไม่อย่าลืมไปเจอกันที่ศาลด้วยล่ะ ผู้หญิงอยากแต่งงานเพราะอยากมีสามี แต่ถ้าสามีเลือกอยากจะเป็นลูกก่อนเป็นสามี ก็อย่าหวังว่าจะมีใครทนอยู่ได้ตลอดไป
ทำไมพี่ไม่บอกตองเนี่ยว่าแม่เขาอยู่บ้านด้วยอ่ะตองที่ได้ซื้อของมาฝากแม่เขาที่ตองซื้อมาตั้งเยอะไม่มีของแม่สักชิ้นเลยอ่ะ
เอาหน่าตองไม่เป็นไรหรอกมานี่มา แม่อ่านหนังสืออะไรอยู่ไหมครับ แล้วก็ตองอะครับเขารู้ว่าแม่อยู่บ้านนี้ด้วยเขาก็เลยซื้อของมาให้แม่เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับมีทั้งน้ำหอมมีทั้งครีมทาผิว แม่รับไปนะครับ
ตองลูกของพวกเนี้ยแม่ไม่ใช้หรอกนะ ซื้อมาก็เสียเงินเปล่า
แต่แม่ครับ ตองเขาตั้งใจซื้อมาให้แม่โดยเฉพาะเลยนะครับปกติตองเนี่ยเป็นคนลังเลในการใช้จ่ายมากแต่นี่ตองเขาตั้งใจซื้อมาให้แม่เลยนะครับแม่รับไว้เถอะ
ตองเป็นคนลังเลในการใช้เงินแล้วทำไมทีมไม่ให้เงินตองเพิ่มล่ะลูก ตองลูกตองเอาของพวกนี้ไปใช้เถอะนะลูก ตองต้องหัดซื้อของให้ตัวเองใช้บ้างนะลูก
ค่ะแม่
ตอง นี่ไปกินอะไรมาทำไมเผ็ดขนาดเนี้ย
ต้องไปกินอาหารที่แม่เขาทำมาค่ะ มันเผ็ดมากเลยอะ
ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปคุยกับแม่ให้นะ แม่ครับ ครั้งหน้าเนี่ยแม่ทำอาหารน่ะแม่ก็อย่าทำรสเผ็ดเกินสิครับ ถึงตองจะชอบที่แม่ทำรสอาหารจัดๆเนี่ยแต่แม่คิดถึงผมด้วยสิครับผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้อะ
ได้ลูกคราวหน้าแม่จะใส่พริกให้น้อยลง
แม่ครับมา ผมช่วยแม่เช็ดดีกว่านะ นี่ตอนแรกอะตองบอกว่าตองจะมาช่วยแม่แต่ผมอะบอกว่าเดี๋ยวผมมาช่วยเองให้ตองไปพักผ่อนนะแม่
แม่ก็เข้าใจนะลูกว่าตองเป็นสะใภ้ที่ดีตองทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน มาเดี๋ยวแม่ทำเองนะลูกทิมกับตองไปพักผ่อนเถอะนะลูก
แม่ไม่เป็นไรหรอกครับมานี่ อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยมันก็ต้องช่วยกันถ้าผมไม่ช่วยแม่เนี่ยผมโดนตองดุตายเลยแม่ ตอง นี่ยังเช้าอยู่เลยนะตื่นแล้วเหรอ
ค่ะ พอดีตองได้ยินเสียงแม่เขาตื่นแต่เช้ามาทำความสะอาดบ้านอะเสียงมันดังนิดนึงตองตื่นง่ายตองก็เลยลุกเลยดีกว่า
อ้าวแม่ครับ นี่แม่ถูบ้านเสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วลูก
แม่ครับตองเขาบอกว่าตั้งแต่แม่มาอยู่บ้านเราเนี่ยโห แม่ทำความสะอาดได้ดีมากเลยนะครับพื้นนี่เงาแวบเลยอะ
แหมทีมแกก็พูดเกินไปแต่แม่อยู่บ้านว่างๆแม่ก็อยากช่วยพวกแกทำงานบ้านแต่ที่จริงแล้วอ่ะแม่อยากทำกว่านี้อีกนะลูก
โอ้โห แม่ครับ แม่อายุยังน้อยนะครับผมว่าแม่เนี่ยควรออกไปหาความสุขบ้างนะครับ แม่บอกว่าแม่อยากไปเที่ยวปักกิ่งใช่ไหมครับพอดีว่าตองเนี่ยเขาจองตั๋วเครื่องบินให้แม่แม่ก็ไปเที่ยวได้2-3 วันนะครับพักผ่อน
ทีมแกรีบไปกดยกเลิกตั๋วนั่นเถอะแม่ไม่อยากไปหรอกมันแพงเกินไป
แม่มันซื้อแล้วมันยกเลิกไม่ได้นะครับแม่ไปเที่ยวพักผ่อนเถอะนะครับ
อ่ะ ก็ได้นั้นอย่างนี้แกส่งตั๋วไปที่โทรศัพท์แม่เลยนะแม่จะส่งไปให้ญาติญาติแม่ให้เขาอิจฉาแม่เล่นกัน
ได้เลยครับแม่เดี๋ยวผมจะส่งไปให้แม่นะครับ
ดีเลยลูก อ้าว ตองมาพอดีเลยลูก มาถ่ายรูปกับแม่หน่อยนะลูกนะเร็ว
ได้ค่ะแม่
จ้ะลูก ยืนเลยนะ ลองทำหน้าสวยๆนะลูก สวยๆเลยนะ กดเลยนะ นี่ แม่จะส่งไปให้ญาติญาติแม่ดู สวยเลยลูก
มาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดีกว่าครับ
โอ้ได้เลยลูก
มา หนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสามยิ้ม โอเคครับ มา
ทีมแกไม่ต้องช่วยแม่เก็บก็ได้ขืนเก็บให้แม่ของแม่หายหมดพอดี
<laughs> ของในบ้านเนี้ยถ้าเกิดว่ามันหายเนี่ยไม่ใช่เพราะตองกับพิธีมาละค่ะ
โอ้พี่แค่อยากจะช่วยเก็บเนี่ยถ้าพี่ช่วยอีกคนนึงเนี่ยรับรองว่าเสร็จไวแน่นอน
พวกแกสองคนนี่นะเหมือนสามีภรรยาในละครไม่มีผิดเลยแม่ขอให้พวกแกสองคนรักกันแบบนี้นานๆนะลูก
ค่ะแม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้แม่คอยช่วยดูแลเนี่ยครอบครัวเราก็คงไม่อบอุ่นแบบนี้หรอกค่ะ
ไม่หรอกลูกตองความอบอุ่นน่ะมันไม่ได้มาจากแม่หรือคนใดคนหนึ่งนะลูกแต่มันมาจากใจที่เข้าใจกันของทุกคนต่างหาก
<laughs> ตองพี่สัญญานะว่าต่อให้วันข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเป็นยังไงเนี่ยพี่จะทำให้บ้านเนี้ยอบอุ่นเหมือนเดิมเสมอเลย
ค่ะ บ้านที่มีความรักเนี่ยต่อให้จะเป็นบ้านที่หลังเล็กหรือว่าหลังใหญ่ยังไงมันก็น่าอยู่เสมอละค่ะ
อ่ะ ทีมลูกตองแม่ขอให้พวกแกรักษาความรักอันนี้ไว้นะลูกความสุขของบ้านมันไม่ได้อยู่ที่ความหรูหรานะลูกแต่มันอยู่ที่ความจริงใจกันต่างหาก
งั้นเอางี้ดีกว่านะคะ ก่อนแม่จะไปเนี่ย เรามาถ่ายรูปร่วมกันสักรูปนะคะ
ดีเลยมาเดี๋ยวพี่ถ่ายเอง
ดีลูกนั้นเดี๋ยวแม่เก็บกระเป๋าก่อนนะมันเกะกะ
มา
ฮัลโหล
พิชิตกันหน่อยอ้าวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครอบครัวที่สุขสันต์อย่างแท้จริง ไม่ได้เกิดจากบ้านใหญ่โต